วันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยกันถึงห้าราศีที่ดวงดีดวงเด่นมีโอกาสได้จับเงินหมื่นเงินแสน มีบ้านมีรถหมดหนี้หมดสินในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ดวงของท่านนั้นจะดีมากๆมาจากห้าราศีนี้ เรามาฟังกันสิว่าห้าราศีนี้จะมีราศีของเราอยู่ด้วยหรือเปล่าในช่วงนี้เรามีคำตอบให้ท่านได้รับฟังกัน ท่านที่เข้ามาฟังกันใหม่ๆก็ขอกำลังใจก็ขอให้ทุกท่านนั้นกดติดตามไว้ เราก็จะได้มาพบกันในเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆอีก เรามาฟังกันทั้งหมดนี้ว่ามีไหมในราศีของเราภายในห้าราศีนี้ที่ดวงดีสุดๆเราจะมาเริ่มกันที่ราศีที่หนึ่งนั่นก็คือราศีเมษ ราศีเมษนั้นในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้จะมีดวงของท่านที่ดี จะไม่มีอะไรมาขัดขวางดวงของท่านจะรุ่งโรจน์ยิ่งนักในช่วงนี้ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น จะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการงาน ในร่วงในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการสดใส มีเงินมีใช้มีจับจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอเงินทองนั้นก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ในช่วงนี้เราจะทำมาหากินอะไรก็จะมีความโดดเด่นและจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านในช่วงนี้บางคนก็ได้มากบางคนก็ได้น้อย ให้ท่านทำไปเรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าจะเป็นโอกาสดีของท่านในเรื่องของ ความรักอีกเช่นเดียวกันของหนุ่มสาว ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณจะเจอเนื้อคู่ ก็อาจจะยังต้องรอเวลากันก่อนในช่วงนี้ยังตกลงปลงใจกันไม่ได้ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุข ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นรู้สึกว่ามีความดีตลอดในช่วงของเดือนธันวาคม ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านใดจะหยิบจับอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยจะเป็นโอกาสทองของชาวราศีเมษทั้งนั้น อันนี้ก็เราก็จัดให้อยู่ในอันดับที่หนึ่งของราศีในช่วงต่อไปนี้ ราศีที่สองนั้นก็คือราศีกุม ชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีพอเข้าสู่ในเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีกุมนั้นจะมีอำนาจมีวาสนาหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองจะมีประโยชน์กับตัวของท่านทั้งนั้นชาวราศีกุมนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ท่านอาจจะมีโชคมีลาภในสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของท่านในช่วงนี้ท่านอาจจะมีโชคมีลาภได้จับเงินหมื่นเงินแสนภายในช่วงของเดือนธันวาคมบางท่านนั้นอาจจะร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวรวยที่เรียกว่ากระทันหันก็เกิดขึ้นได้ โชคลาภที่ท่านได้นั้นอาจจะเป็นเลขบ้านหรือว่าทะเบียนรถอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันสำหรับในด้านของความรักของ ชาวราศีนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในด้านของความรักความใคร่นั้นในช่วงนี้ให้ท่านระวังคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดจาที่เรียกว่าเข้าใจผิดกันหรือว่ามีการกระทบกระทั่งกันได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีสำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ก็ถือว่า จะมีคนแอบมองหรือว่ามีคนแอบรักท่านอยู่ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองอันนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นดีแล้ว ต่อมาอีกหนึ่งราศีที่มีความโดดเด่นนั่นก็คือราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีเรียกว่าดีมากๆก็ว่าได้ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบา ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จท่านจะเอ่ยปากทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จ จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เสมอในด้านของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวในช่วงนี้ก็จะมีความหวังที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดไว้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะราบรื่นตลอดไปจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองความรักของท่านนั้นก็จะมีความสุขอย่างมากๆนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ ในในช่วงของเดือนธันวาคมนี้การงานการเงินของท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ทั้งนั้น ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีสิงห์ท่านจะลงมือทำอะไรท่านรีบทำได้เลยในช่วงนี้นี่ก็คือราศีสิงห์ต่อไปอีกหนึ่งราศีเป็นราศีที่สี่นั่นก็คือราศีตุล ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงนี้ก็จะเป็นโชคเป็นลาภแห่งความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีตุลนั้นในด้านของการเงินการงาน ก็จะมีความสำเร็จไม่แพ้กับราศีอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้การเงินก็จะมีเข้ามาหาคุณหลายช่องทางในด้านของการงานก็อีกเช่นกันท่านจะเปิดกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะไปร่วมลงทุนกับใคร จะทำอะไรก็จะมีกำไรกำไรมีคนสนใจให้ความช่วยเหลือท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นนับว่าเป็นโอกาสทองของท่าน ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จแต่ท่านต้องระวังไว้บ้างก็เป็นการดีถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทหรือว่าห้างร้านถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนในช่วงนี้ให้ชาวราศีตุลระวังไว้อาจจะมีการขัดแย้งกันในเรื่องของการงานอาจจะความคิดเห็นจะไม่ตรงกันบางคนก็ คิดไปอีกอย่างหนึ่งบางคนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งจะทำให้งานของท่านนั้นล่าช้าเกิดขึ้นได้และอีกอย่างเพศตรงกันข้ามเขาอาจจะไม่ค่อยหวังดีอะไรกับเราในเรื่องของการทำงานการทำมาหากินนั้นก็มีทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีการคบคนอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาท่านจะคบใครอันนี้ท่านระวังไว้เขาอาจจะไม่ซื่อตรงกับเรา เขาอาจจะไม่จริงใจอะไรกับเราเราพูดเราคุยอะไรกับเขาเขาก็รับปากไปแต่ในใจเขาเขาจะไม่ค่อยซื่อตรงกับเราเพราะฉะนั้น การคบคบคนอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้จะเป็นการดีพอหลุดจากเดือนธันวาเข้าสู่ในเดือนมกรานั้นชาวราศีตุลจะมีโชคมีลาภ จะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ อันดับที่ห้านั้นก็คือราศีกรกฎท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนธันวาดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีโอกาสที่เรียกว่าเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆโอกาสที่ดีๆนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่าน ช่วงนี้ท่านจะไปทางไหนมาทางไหนให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะต้องเดินทางออกนอกพื้นที่ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะไปทางเหนือทางใต้หรือว่าไปทางใกล้ทางไกล อันนี้ท่านก็จะเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลไม่ว่าจะไปเหนือไปใต้ ในช่วงนี้จะมีแต่โชคลาภจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูไม่แพ้กับใคร ในช่วงนี้ในเรื่องของภัยอันตรายก็มีอยู่บ้างให้ท่านระวังในเรื่องของการ สัญจรไปมาอันนี้ให้ท่านระวังบางทีเราออกไปทำงาน ใกล้ไกลอันนี้ท่านระวังถ้าหากว่าไปใช้รถใช้ถนนอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของ ภัยอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเราถ้าหากว่ามีอุปสรรคเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในเรื่องของโชคลาภในวันนี้ก็จะมีบ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรในช่วงของเดือนธันวานี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอันนี้ก็จะยังไม่ค่อยดีเท่าไรนะเพราะว่าชาวราศีกรกฎยังไม่ค่อยมีโชคมีลาภในด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านใดยังเป็นหนุ่มเป็นสาว อันนี้ต้องเอาอกเอาใจกันหน่อยในด้านของความรักของคุณนั้นถึงจะสมหวังจะมีคนคอย อยู่เคียงข้างท่านต่อไปแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วท่านระวังในการที่จะมีปากมีเถียงกันได้ในเรื่องของเล็กๆน้อยๆท่านระวัง ในช่วงของท้ายปีหรือว่าท้ายเดือนนี้ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่ต้องระวังอยู่หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของเดือนธันวาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น มีทั้งดีมีทั้งต้องระวังในช่วงนี้ก็คือห้าราศีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาในแต่ละราศีนั้นจะแตกต่างกันในช่วงนี้ ในช่วงนี้ที่ท่านได้เข้ามารับฟังกันก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะฉะนั้นการฟังนี้เราทำนายดูดูดวง โดยส่วนรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังทั้งหมดห้าราศีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ขอให้ท่าน ได้ปฏิบัติตามที่เราได้บอกไว้การดูดวงนั้นถ้าหากว่าเรารู้แนวทาง เพื่อเป็นการชี้แจงเป็นการสว่างไสวในอนาคตข้างหน้าเราพอจะมองเห็นว่าอะไรจะเกิดอะไรจะไม่เกิดเราก็จะได้เตรียมตัวรับสถานการณ์ไว้ได้ ถ้าหากว่าสิ่งไหนดีเราก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดี เราก็ละเว้นไว้เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าการดูดวงนั้น เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ให้ท่านใช้วิจารณญาณ <coughs> ในการเข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เพราะฉะนั้น การดูดวงนี้ก็ขอให้ทุกท่าน <coughs> จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี